ยังมีของหวานอยากดูไส้
เออของหวาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเสร็จยังค่ะ
ไอ้เอาเส้นเล็ก เอาเส้นเล็กแต่เอาเส้นนิดเดียว
เหมือนกันเลยมันวนๆทางสองทางสองทาง
วันนี้ผมจะมากินหมี่เหลืองแห้งนะครับร้านนี้ให้เครื่องเยอะมากเห็นหมูไหมครับทั้งหมูทั้งหมูสับเยอะมากและดูเส้นครับเส้นเยอะจริงๆครับร้านนี้ให้เยอะมากชามละห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ถ้าเราสั่งแห้งทางร้านจะให้น้ำซุปถ้วยใหญ่มาด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับในช่อง YinFinFood นะครับผมนะครับตอนนี้อยู่ที่ udonthani นะครับตอนนี้ผมอยู่แถวทุ่งศรีเมืองนะครับ แถวทุ่งศรีเมืองเนี่ยจะมีตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอนะครับนี่ครับจะอยู่ตรงข้างหลังเนี่ย ตึกแถวข้างหลังเนี่ยขาวๆเนี่ยด้านหลังผมนะครับเป็นร้านเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่นะครับเรียกได้ว่าเป็นตำนานของเมืองอุดรเลยครับเปิดมานานมากผมกินตั้งแต่ผมเด็กๆยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะครับ ร้านนี้เปิดแต่เช้านะครับบ่ายๆก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปกินร้านนี้กันนะครับติดตามผมมาได้เลยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอนะครับจะอยู่เยื้องๆกับทุ่งศรีเมืองนะครับจังหวัด udonthani นะครับนี่นะครับตรงนี้ข้างหน้านี่นะครับจะเป็นทุ่งศรีเมืองนะครับซึ่งตอนเช้านี่ผมมาตอนประมาณแปดโมงเช้าเนี่ยเขามีตลาดนัดตอนเช้านะครับนี่นะครับพอผ่านสี่แยกมานี่นะครับแพนตามมาเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมครับร้านนี่จะเป็นร้านห้องเดียวนะครับที่มีร่มเยอะๆตรงนี้ครับ ตรงนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอนะครับเป็นห้องเดียวเล็กๆตรงนี้ขายมาเก่าแก่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินกันนะครับ ผมต้องบอกก่อนครับร้านเนี้ยเป็นร้านที่อร่อยมากที่สำคัญคือมีราคาเดียวนะครับไม่มีพิเศษไม่มีธรรมดา ทุกทุกชามเนี่ยราคาห้าสิบบาทหมดนะครับมีทุกเส้นเลยครับเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่ หมี่เหลืองแล้วก็ วุ้นเส้นนะครับ ที่สำคัญคือร้านเนี้ยไม่ใส่ผงชูรสนะครับ อร่อยมากครับเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามตรงนั้นก่อนนะครับ
เอาถุงเดียวอ่ะ สองถุง ถุงหนึ่งทุกอย่างถุง
นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับซึ่งในร้านนะครับมีสองชั้นนะครับสามารถนั่งทานได้ทั้งสองชั้นเลยนะครับเพราะตอนเที่ยงนี่คนจะเยอะมากเลยครับ
ก็ยังมีของหวานอยากดูไส้
เออของหวาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเสร็จยังค่ะ
ไอเอาเส้นเล็ก เอาเส้นเล็กแต่เอาเส้นนิดเดียว
เหมือนกันเลย
เครื่องปรุงทางร้านจะมีน้ำส้ม มีพริกป่น มีน้ำตาล มีน้ำปลา ที่ขาดไม่ได้คือซอสพริกนะครับ
มันวนวนทางสองทางสองทาง
วันนี้ผมสั่งหมี่เหลืองแห้งมากินนะครับ เห็นไหมครับ ให้เครื่องเยอะมาก มีทั้งหมูและหมูสับ และที่สำคัญคือที่เส้น เส้นทางร้านเนี่ยนุ่มและกินง่ายมาก อร่อยมากเลยครับชามนี้ เยอะจริงๆครับ กินชามเดียวมีจุกครับ มาถึงน้ำซุป น้ำซุปทางร้านนี่หวานกลมกล่อมมากเลยนะครับ เพราะทางร้านเนี่ยจะใช้หมูชิ้นใหญ่ๆเนี่ยในการลงไปต้มเลยนะครับ ถึงเวลากินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอคนก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมปรุงรสจัดออกสักหน่อย เพราะทางร้านเนี่ยจะทำรสชาติมาแบบกลางๆนะครับ จืดๆจางๆหน่อย เราต้องปรุงรสเองตามที่เราชอบนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ดูที่เส้นนะครับ ทางร้านให้เส้นมาเยอะมากแล้วครับ น่ากินมาก สายกินจุแนะนำนะครับ ต้องมาลองร้านนี้เลยนะ ที่ร้านจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูเท่านั้นนะครับ ทางร้านเนี่ยจะเน้นจัดเครื่องให้แบบเต็มๆ ทั้งหมู หมูสับ ไส้และตับ ที่สำคัญคือไม่ใส่ผงชูรสในการปรุงอาหาร ความอร่อยอยู่ที่เนื้อหมูและน้ำซุป ซึ่งน้ำซุปเนี่ยจะหวานมาก ถึงหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเรียบง่าย แต่รสชาติไม่ธรรมดาเลย น้ำซุปกลมกล่อม เครื่องในไม่มีกลิ่น หมูก็นุ่ม เส้นก็นุ่ม กินแล้วอร่อยมากเลยครับ ที่สำคัญคือได้เยอะมากครับ ร้านเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่ของเมืองอุดรเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตำนานของก๋วยเตี๋ยวหมูเลยล่ะ เพราะผมกินร้านเนี้ยตั้งแต่ผมเรียนมัธยมอ่ะ ผมกินมาเนี่ยก็หลายสิบปีแล้ว รสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลย ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยนเลย ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ขายดีมากเลยนะครับ ขนาดมีที่นั่งถึงสองชั้น ถ้ามาเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยที่นั่งเต็มตลอด ร้านเนี้ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือหาที่จอดรถยากมาก และที่สำคัญนะครับ อีกเรื่องนึงคือ ห้ามใช้แบงค์พันในการจ่ายนะครับ เพราะแม่ค้าไม่มีทอนครับ ทานหมดแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวครับ อิ่มจนจุกเลยครับ